ยังไม่ได้ลงตัวเลยทั้งตัวผู้เล่นนะกำลังดูดูอยู่ตามความเหมาะสมกับงบประมาณ ก็แต่ก็มีบางส่วนอยู่แล้วล่ะนะครับอาจจะมีเก่าอยู่บ้างจำนวนหนึ่งแล้วก็ใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางใหม่
ครับ
ครับ
อันนี้คัดอยู่ที่ประมาณสามสิบคน
เอ่อตอนนี้คัดอยู่ประมาณสามสิบ
ครับ
ครับประมาณอยู่สามสิบ
ตอนนี้เป็นเด็กเก่ากี่คนนะครับ
แล้วคง เป็นเด็กเก่าเด็กเก่าประมาณสิห้าคน
ครับ
ห้าห้าคนใช่ห้าคน
ก็เล็งๆโครงสร้างปีหน้าไว้ยังไงครับ
โครงสร้างปีหน้าก็คงก็คงอยู่ระดับจะทำให้มันอยู่ระดับกลางตารางเลขตัวเดียวละกลางตารางคือคือเป็นจุดมุ่งหมายของประธานสโมสร
ครับผมจะ
ครับ
ส่งรายชื่อกี่คนนะครับ
ส่งรายชื่อก็น่าจะไม่เกินยี่สิบห้าคน
ครับ
ครับไม่เกินยี่สิบห้าคนแล้วส่วนการจะเปลี่ยนแปลงยังไงนั้นขึ้นอยู่กับทางฝ่ายบริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างนี้
ครับผม ก็ตอนนี้ที่มองมองดูมีอยู่ในใจกี่คนแล้วครับ
ก็มีอยู่ในใจตอนนี้ก็คืออ่าชัวร์ๆเลยก็สิบห้าคนได้แล้วสิบห้าคนได้แล้วแล้วอาจจะมีมาเสริมบ้างจากจากจากเก็บตกจากจากอ่าฤดูกาลที่แล้วนะครับจากฤดูกาลที่แล้วอาจจะมีจากทีมอื่นมาบ้างซึ่งกำลังมองอยู่ตอนไหนตำแหน่งที่เรายังขาดอยู่
ครับผม
นะครับ
เห็นมีต่างชาติอยู่สองคนจะส่งรายชื่อเท่าไหร่ครับ
ต่างชาติเนื่องจากปีนี้เขาให้โควต้าลดลงก็คือสามบวกหนึ่งก็จะดูก่อนถ้านั้นก็คงจะตามเกณฑ์ส่งตามเกณฑ์แต่เราอยากได้อยากได้เอเชียเข้ามาเสริมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับ
ครับผมแล้วตำแหน่งตัวไทยนี่เล็งๆจะเสริมตำแหน่งไหนอยู่บ้างไหมครับที่ดูดูจากการ
กลาง กองกลาง
ฝุ่นนี้
กองกลางเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้กองกลางของคนไทยนะครับแล้วส่วนต่างชาติเนี่ยเราก็ดูศูนย์หน้าอยู่แล้วคงจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งซึ่งเป็นที่ไม่ใช่เอเชียนะ
ครับ
อ่านั่นแหละครับ
ครับผมครับ
ครับ